สวัสดีครับทุกท่าน ทักทายช่วงแลงๆ บ้านเฮาพี่น้องเนาะพุ่นนะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนพี่น้องบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮาตอนแลงๆ ตอนแลงๆ ที่บ้านเฮา เงียบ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  บรรยากาศวันอาทิตย์ เทระช็อต เทระช็อต ต้นไม้พี่น้องบ้านเฮาเนาะ ถืกฝนกำลังเขียวงาม ดอกไม้ธรรมชาติพี่น้องพุ่นนะ ต้นนี้ต้นข่าพี่น้องเนาะ ข่าบ้านเฮามันถืกฝนพุ่นนะ กำลังเกิดพี่น้องพุ่นนะ ธรรมชาติบ้านเฮา ฝนตกพี่น้องพุ่นนะ โต่งน้ำไว้ใช้พี่น้องเนาะ ไว้ล้างรถ ใส่โอ่งมังกรบ้านเฮา สวนปลูกหญ้าบ้านเฮาพี่น้องเนาะ สวนผู้ใดปลูกหญ้า อากาศดี อากาศดีที่บ้านเฮา ฟ้าหลังฝนพี่น้อง มันยามแลงๆ บ้านนอกเฮาครับผมนะ อันนี้ดอกหญ้าธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ดอกหญ้า อันนี้บ้านเอิ้นว่าผักขาพี่น้องเนาะ ผักขา หรือว่าคนไทยเอิ้นว่าชะอมบ่พี่น้องนะ เหม็นๆ เนี่ยพี่น้องนะ เหม็นปลาทุเรียนนะพี่น้องนะ <laughs> อันนี้ใบหนาดพี่น้องเนาะ กันผีปอบ ใบหนาดบ้านเฮาเอิ้นว่าใบหนาดพี่น้องเนาะ ใบนี่ผีจะย้านพี่น้อง อานุภาพของใบหนาดคือกันผีปอบพี่น้องพุ่นนะ เป็นยาสมุนไพรนำ ต้นนี้ก็ต้นสีดาพี่น้องเนาะ บักสีดา ภาษาไทยเอิ้นว่าฝรั่ง บ้านเฮาเอิ้นว่าบักสีดาพี่น้องพุ่นนะ กำลังออกช่อพี่น้องเนาะ บักสีดาอ่อนบ้านเฮาไปตำส้ม บรรยากาศบ้านเฮา ถนนบ้านติดทางดำ ถนนสายหลักพี่น้องเนาะ ตัวนี้คือถนนสายหลัก ไปวังหิน ไปอุทุมพร ผ่านไปผ่านมาได้ครับผมนะ บ้านนี้ไปอำเภอวังหินครับพี่น้อง วังหินศรีสะเกษ พุ่นนะ ฮอดกรุงเทพฯ ปืดเลยพี่น้องมา <laughs> นี่ มันไม่ไกลๆ ได้พี่น้องมานะ อันนี้ตะไคร้พี่น้องเนาะ บ้านเฮาเพิ่นปลูกตะไคร้ริมรั้ว ว่าใส่ต้มใส่แกงพี่น้อง บ้านเฮาปลูกตะไคร้ อันนี้ดอกอัญชันพี่น้องเนาะ ดอกอัญชันบ้านเฮา แจ่วป่นแซ่บได้พี่น้องนี่ อัญชัน ธรรมชาติบ้านเฮา อันนี้ใบมะขามอ่อนบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ใส่ต้มไก่ ต้มไก่ ต้มปู ต้มปลาได้เบิดพี่น้อง อันนี้ก็ใบมะดันพี่น้องเนาะ บ้านเฮามะดัน นี่ เอามาปลูก เอาจากป่ามาปลูกพี่น้องเนาะ ปลูกอยู่บ้าน ยอดผักติ้วพี่น้องมันเบ้ย ใส่แกงเห็ดบ้านเฮามันยืนสูงพี่น้องเนาะ ยอดใบติ้ว ใบติ้วนะ เอ้ย คักแฮง เพิ่นเอามาจากป่าพี่น้อง มาปลูกไว้บ้านเฮานะ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาตอนแลงๆ เนาะ บ้านน่าอยู่ บ้านน่าอยู่พี่น้องเนาะ พิกัดอำเภอวังหินนะพี่น้องเนาะ จังหวัดศรีสะเกษครับผมนะ บ้านเฮา บ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮา บ้านเฮา บรรยากาศเป็ดไก่พุ่นนะ ไก่ลอกกินเหยื่อบ้านเฮาเนาะ วิถีธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องพุ่นนะ ไก่ใหญ่หลายคัก ทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งห่านพี่น้องพุ่นนะ เอ้ย คักแฮง